บอก เห็นบ่
ใช่ไหม ใช่ไหม เขาว่าเป็นยายดีมากใช่ไหม
เห็นบ่
ใช่ไหม
เห็นอยู่บ่
บอกไอ้ไส้เบิ่ง
ฮะ
เอา แม่นอีหลีติ โอ้ย บักตองบ่มีแล้วเด้ คันว่าน่ะ จั่งซั่นน่ะ อย่าไปเล่นต้นบักตองเนี่ย ต้นบักตองบ่มีแล้วเด้อ
ม่วงก็บ่มีเด้
บักม่วงก็บ่มีเด้ เอาต้นไปให้ปลูกแล้ว
จักแห้งแท้
คือจักแห้งแท้ มาจักแห้งแท้
เอามาจากแห้งแท้
แม่นอีหลีจ้ะหมอ
สิว่าสลบสไลด์แล้วก็กลับไป
เอ๊ะ
แม่นอีหลีจ้ะหมอ กินง่ายดีมากอีหลีจ้ะหมอ
ทำไมหมั่นเขี้ยวแว่นตาเหรอ หมั่นเขี้ยวแว่นตาเหรอ
หน้าพี่ก็อาเปาเหมือนหนูแหละ พี่ไม่ต้องมาว่าให้หนูเลย เออ แก้มหนูน่ะแค่ลูกชิ้น แก้มพี่น่ะอาเปาชัก
ดึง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 
ดึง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  ขอกินด้วยคน อย่าให้หนูโตนะ หนูฟาดเรียบเลย อีก 2 เดือนเจอกัน บอกลุงชาย อีก 2 เดือนเจอกัน ไม่ให้หลุดลอยสักก้อน มันหอม มันหอม ทำดิ ทำดิ หนูทำเป็นไหม อ๋อ พ่อใหญ่อันนี้พาไปเฮ็ดหยังน้อ วันนี้พาไปเฮ็ดไปทั่วแท้น้อ พ่อกับแม่ก็พาแต่นอนแม่
เอาไปอม
ดึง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  สาวรำวงดูเต้นเต้นสาวรำวง ดึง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 
เอา กินมานี่
อะไร
เอานี่ เอานี่ กินมานี่ เอา เอา
อย่าเอามาหลอกหนู
เฮ้ย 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 มันจะแม่งแท้ มันจะแม่งแท้
อยากกินบ่ ฮะ
อย่ากวนหนู
อยากแล้ว
อยากกินเหรอ
อย่าเหตุ
อยากกินบ่
อันรถต้นเนี่ยไปหยังล่ะ คนมันกินบ่ได้ มันหอมหอม เอามาใส่จังใด เออ
ไม่กินหรอก
ชื่อนมแม่หนูไม่ได้ นมแม่หนูอร่อยที่สุด เออ
อันอยู่
นมแมว นมแมวอร่อยที่สุดบอกดิ
เออ เออ
นมแคทอร่อยที่สุดบอก บอกลุงชาย
ทำปากแล้วทำปาก เติบเติบเติบเลย
คนอยากเนาะ มันหอมไหม
นั่นแหละ
อยากบอก
เออ
อยาก
เออ อยากแท้ อยากแท้ อีก 2 เดือนเจอกัน อยากแท้ ว่าซั่น ซุมเจ้าสิยาก ได้ไปซื้อชุดให้ข้อย บอกเลย
อะไร อะไร
เดือนละ 10 โลนี่เหรอ เอาไว้ข้างหลังเลย ยายกินได้เชียว
โอ้ย